คุยกันเรื่องมรรคองค์ที่ 1 ต่อนะคะ คือ ทำการอัด วิดีโอไว้แล้วก็ มันเกิด หลุดไป ก็จะต่อ เพราะได้คุยไปตั้งประมาณ3 นาทีไว้แล้วอะ มรรคองค์ที่ 1นะคะ กตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า ยังโคภิกขเว ดุขเขญาณังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ดุขสมุทัยเยญาณัง เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ ดุขนิโรเทญาณังเป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ดุขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณังเป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีความเห็นชอบเนี่ย ก็เป็นรุ่งอรุณแห่ง การดับทุกข์ หรือรุ่งอรุณแห่งการไปเดินทางเข้าไปสู่พระนิพพาน อันเป็นต้นทางของ อริยมรรคมีองค์8ในเรื่องความรู้ใน เรื่องของ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ก็คือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ที่พระองค์ เรียกว่าอริยสัจสี่และพระองค์ก็ท้าทาย ให้ มาดูเอาเองมารู้เอาเองมาเห็นเอาเอง แล้วทางเดินเนี้ย มีเส้นทางเดียวอะ แต่ว่า มีวิธีการเดินเนี่ย ซึ่งเราเรียกว่ามรรคสมังคีเนี่ย